จุบไว้ ตัวนี้ใหญ่คักเนี่ย โอ้ อ้าวกราบทักทายสบายดีคนยินดีเข้าสู่ช่องบ้านลำเงีนวิถีชาวบ้านเจ้าเช่นเดิมนะทุกคน ครับมื้อนี้ก็มีโอกาสมายามพ่อเฉียวจ้ะ <laughs> ก็เลยมาชมสถานที่เพิ่นอยู่ก็อยู่ให้อยู่หน้าทุกคน แต่ว่าน้องสะเพิ่นนี่หลายหลายนะพวกอะไร หอยนี่นะทุกคน น้องสะเพิ่นก็หลายน้องนะพวกอยู่ลุมนะทุกคนนะ แล้วก็อยู่พุ่นก็มีอีกเพิ่นเขาเพิ่นงามเนี่ย ซับนี่ที่ซับมาเห็นนี่เขาลอยสอบเพิ่นว่าแต่ละปีนี่ น่าจะให้เก้าให้บ่ นี่อันนี้มาเก็บหอยเชอรี่เพิ่นว่า เพิ่นว่าอยากได้บ่หอยเพิ่นว่าหาเก็บเอาเพิ่นว่าหอยเชอรี่โอ้มักแล้วทุกคนเลย ได้หอยเชอรี่ก้อยกินได้ <laughs> คันตัวอื่นก็สิเอาอยู่คันหอยโอ้เอาแล้ว
เพิ่นว่าเอาไม่แห้งแข็งปากมัน
เออยาละมองก็ยาป่านี่ สิเอาหอยนะ เออหนองป่าผมลายทุกคนนะ ป่าตกกว้างเลย เบิ่งนี่แม่นบ่เนี่ย
บ่
โอ้หอยเน่าซ้ำ <laughs>
เออ
อืม หอยเน่าซ้ำ อืม เด้ เนี่ยทุกคนโอ้แม่นอีหลอ อืม นี่ อ๋อตัว หอยเชอรี่
มาจุดมาจุด
ฮะหอยเชอรี่นี่
มาจุดตัวนี้
อืม นี่เลยนี่ นี่ตอนนี้ต้อนเพิ่น เออนี่เพิ่นโตเงาบ่นี่เวลาป่าลงก็พอดีถึกตอนเอง เออโอ้ลวดไอ้นี่เพิ่นเป็นตะนางอันนี้เออ แบบนี้ก็ต้นอะไร หอยอยู่ต่ำนี่โลด อืม อ๋อหน่วยบางใหญ่นะพ่อ พ้นปลาอยู่ในกว้างทุกคนเลย พ้นกับพอยๆอยู่พ้นตกดีช่วงนี้
อืมบ่ดี
ปลาถ้าเขาพ้นตกในป่าเต็มนะนี่แหละป่า อืม อ้าวตกเลย โอ้ฝนตกแล้วปะเนี่ย
จักมันของ
หอยโจบ
มันอันทางไหน
หอยเน่าช้ำ
ไม่ใช่ไง
อืม
ไปได้เขาป่ะ เลาะไปคุณบ่
ฝนตกแล้วปะเนี่ยทุกคนนะ เลาะไปทางไหน
คือเลาะว่าคนมันกว้าง
เออไปไป อืมเลาะกลับทุกคนนะ ถือว่าเป็นอยู่สองเท่าทุกคนเลย อยู่แบบมีความสุขสงบดีนะ เพิ่นมักอยู่ตลอดแรงตลอดพ้นอยู่ใน หน้าเพิ่นเนี่ยทุกคนเลย มีกอไผ่ มีเถียงเลี้ยงหมา <laughs> เลี้ยงไก่ เต็มหมดจ้ะ มีครัวข้างในเพิ่นเฮ็ด สะดวกสบายเลย เพิ่นปลูกทุกคน ไม้บกนะเนี่ย อืม เลี้ยงควายพร้อม ไม้บงก็มีแต่ลำใหญ่ๆ โอ้บรรยากาศมันนี่ฝนก็ ตกซำอีกทุกคนเอ้ย <laughs> เออ อ๋อตัวมีแตะกอใหญ่ มีหนยอดนี่ละ <laughs> ยอดไม้บง โอ้ ฝนก็ตกสิลบฝนก็ทุกคน เขาไปลบบนคอกควายคนนี้ละ เพราะว่ายังสิเอาหอยอีกไม่ใช่ เอาจนพอได้กินมาแล้วจังยา บ่คอกควายเพิ่นเพิ่นเฮ็ดคักเลยทุกคน
โอ้งามเลย
เออมุงกระเบื้องพอ พอ อ่าตัว งัวควายนอนสบายมุงลังกะสีตัวนี้ อ๋อ ถือว่าดินเพิ่นกว้างเลยทุกคนพอ เอ้าฝนก็พอฝนทุกคนเอ้ย ฝนก็ตก ถือว่าเข้ามากระทั่งยากพอแห้งทุกคนยากเติบ โอ้จังหวะเลยทุกคนฝนก็พอฝน ทางก็ยากโอ้ ถือว่ารีแล้วก็ควายมันเนี่ย <laughs> จักได้ชื่อว่า เดี๋ยวพ้นยาจึงจะไปหาเก็บเอาหอยเชอรี่ต่อนะทุกคน ตัวนี้รีพ้นก่อนค่อยสามมันตกมาเป็นช่วงเป็นช่วง บางพวกมืดฟ้ามืดฝน อืม อืมซ่อนคนอยู่นะ
เห็นแล้วใครคนมันคือไร
บางบอนคนอยู่ในทุกคน คักว่าซะม่วน บรรยากาศเย็นเย็น ถือพ้นกะ ยังตกอยู่กับบ่แห้งกว่าได้นะแบดลิ้นยิงๆเดียวๆนะ ก็สิไปเอาหอยต่อเบิ่งมันไข่ทนแถวเสานะ นี่แหละสิหางมมาตัวนี้ละมันตื่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเข้าหัวเพิ่นก่อน ตัวนี้เลยเพิ่นกัน <laughs> กันไว้เลี้ยงงัวนะกันอาญาขึ้น อือ อืมรอดูเพิ่นก่อน แต่ หอยหาเก็บเอาแถวมื้อนี้แหละทุกคนนะ
หอยบาเป็น
เฮ้ยทุกคน โอ้ยบักใหญ่บักใหญ่ เด้ เห็นเป็นเงาอืม อืมนี่เด้เบิ่งนี่คือสิแม่นหอยนี่
บ่แม่นนะ
ฮะ
มุ
บ่แม่น อะไรหน่วยหนึ่ง
อันนี้ฮะ
อืม นี่งูเอาเพิ่นก็ปล่อยเด้อทุกคนนะ ถือดินเพิ่นกว้างให้ดูอ้อมไปแต่เพิ่นปล่อยไปเลยงูครับ <laughs> มันหากินตามใจอีกแล้วนะ เบิ่งหอยเชอรี่นะครับ อืมลายหน่วยน้อยเมาแต่นะห้าวตัวหน่วยใหญ่ เบิ่งตามน้ำไหลก็มีได้ทุกคน นี่ เออตามน้ำไหลก็มีเฮ้ย นี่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 หน่วยบักใหญ่บักใหญ่นี่ อืม โอเค หนักอยู่ทุกคนเลย อืมได้เลย จุบก็ยัง ตัวนี้ใหญ่คักเนี่ย โอ้ อืม
เลือกไม่เต็ม
อืม บางสถานที่บ้านเพิ่นอยู่ทุกคนพอ คักถือว่าอยู่สองเท่านะ อืมเฮาคักปลูกทุกอย่างเนาะแม่เนาะ ว่าจะปลูกหลายแนวบ่ดีเหรอ <laughs> นับต่อไปอีโตอีโตครบหมด เออ <coughs> น้ำไม้บกนี่ก็ปลูกเอาบ่แม่ เออ น้ำไม้เปาะไม้ไผ่ <laughs> หลายแนวครับ ทุกคน อืมบ้านเฮา มันบ่เคยเห็น เบิ่งบ่เพิ่นอยู่ทุกคน เย็นเย็น นี่ขอบอกกอไผ่ นี่เด้อ เออ เออเจ้าเก็บแมวเหรอนะ <laughs> ได้อยู่พอได้กินอยู่เนาะ ได้อยู่
กลางคืนเท่ากัน
เออกลางคืนหลายเนาะอันเด้ อันนี้ก็โย สำนีก็ซื้อเขาก็ไล่เติบ เด้อ <laughs> เออ นี่เอามือก้อย
ได้มาได้มาแล้วก็เก็บมากินเพื่อ
เออคือมาก้อย
อืม
เรือ
ก้อยดิบมาหมักนี่เราคั่นส้มบางนาวครับ
หาทงให้ลูกใช้นะหอย
คัก
อันนี้ถึงถึง
อืม คักเลยเนาะมันเย็นอยู่ในตูบนะ
สอง
ทอกเข้ากันเลยก็
พอได้กิน เอาแม่แม่บ่เอา
เอาไหม
บ่นะ
<laughs>
แม่แห่งเก็บอันยามมันลงให้นาให้แม่ก็ไปเลาะ
เออ เออ
มันยามันกินข้าว
เบิ่งได้ทงอันนี้
เออ
ทอกใส่อะไรจังซ้อนมาจังงา
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันสิบ่เต็ม
โอ้ยยัน
อย่ามันเต็ม
เฮ็ดลายทงเนาะพยายามมันรู้
<laughs> เอาถอกเบิ่งเออ โอ้ยากแท้ๆได้แต่ของมันบ่ค่อยมี อืมเออเอาสองเฮ็ดสองทงเอา
ว่างประกอบว่าง
เออ
โอ้คัน ลูกไผมามันยากนอกเหล่าจับแห่ละวานละ
เออ
ดึงรถแล้ว
เละเลย
เข้ามาปลาก็เข้ามา
หวานเอาหอยบ่
เออ เออวานเอา
<laughs> เนาะมันอยู่หลุมบ่เนาะ
ข้าวเดียวมันได้เทื่อละคุอันนี้
ปลา
ยากดอกคนนั้นคง
แม่ก็ยุบเอา
วานแห่คือผู้ชายนี่
แม่เอาได้แม่เอาถ้วยหนึ่ง
เออ
แม่ก็เอาถ้วยหนึ่งแล้วพอแล้วย่าได้ลูกเอา
<laughs>